ยังไงแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel ครับ MCU Update ในคลิปนี้มาอัปเดตเรื่องราวของ Thor Love and Thunder นะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์ครับ หนังเรื่องนี้ก็จะเข้าโรงฉายสำหรับ Thor Love and Thunder นั้นเนี่ยจะเข้าฉายในบ้านเราในวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ เข้าก่อนอเมริกาตั้ง สอง วันนะครับ เพราะว่าอเมริกาฉายวันที่ แปด กรกฎาคม หนังบ้านเราชอบเข้าคืนวันพุธครับ หรือไม่ก็วันพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีก สอง สัปดาห์กว่าๆที่เราจะได้ชมหนังเรื่องนี้แล้วละครับ ถือได้ว่านี่คือภาพยนตร์ในชื่อของ Thor Avengers รุ่นแรกที่มีหนังให้เราได้ชมกันถึง สี่ ภาคนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการมาของนาตาลีพอร์ตแมนเนี่ยถือได้ว่าเป็นปมใหญ่ที่หลายคนต่างตั้งตารอถึงประเด็นการกลับมาของเธอนะครับ เพราะเรื่องราวของ Jane Foster ที่รับบทโดยนาตาลีพอร์ตแมนมีความสำคัญกับเรื่องราวของ Thor ภาค สอง หรือ Thor The Dark World ครับ ดังนั้นการที่เธอกลับมาพร้อมกับการคู่ควรกับค้อน Mjölnir ที่แตกไปแล้วเนี่ยถือได้ว่า เอ็ม ซี ยู ไม่ได้นำเธอมาเล่นๆครับ สังเกตไหมครับว่ายุคหลังใน เอ็ม ซี ยู พยายามจะทำฮีโร่หญิงมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ชูโรง Scarlet Witch หรือ Wanda ของเรา ไปจนถึงตัวละครกัปตันมาเวลนะครับ ในซีรีส์ก็มีครับอย่างเคทบิชอปรวมถึงหนังที่เพิ่งจบไปอย่าง Doctor Strange ภาค สอง เนี่ย ก็เป็นการแนะนำตัวละคร America Chavez ในหนังครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวตายตัวแทนของ Black Widow อย่างเยเลนาโบโลวาก็ปรากฏขึ้นมาในจักรวาล เอ็ม ซี ยู นะครับ ที่เธอนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในทีม Thunderbolt กับข่าวก่อนหน้านั้นด้วยครับ รวมไปถึงซีรีส์ที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้นั่นก็คือ Miss Marvel แล้วก็ซีรีส์ต่อไปนั่นก็คือ She-Hulk นะครับ แล้วก็ซีรีส์ที่เพิ่งจบไปครับ อย่างเลลา แฟนสาวของ Moon Knight เธอก็ได้เป็นฮีโร่อย่าง Scarlet Scarab นั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโมนิก้าแรมโบนะครับ กับตัวละครในอนาคตที่คาดว่าเธอจะเป็นโฟตอนนั่นเอง เรียกได้ว่าตอนนี้ฮีโร่หญิงของเราเยอะมากๆครับในจักรวาลนี้ เราอาจจะได้เห็นโปรเจกต์ของฮีโร่หญิงกำเนิดขึ้นมาในอนาคตก็เป็นได้นะครับ แต่เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ย Thor Love and Thunder ครับ ได้มีการแนะนำตัวละคร Jane Foster และก็นำเรื่องราวของเธอมาเป็นประเด็นหลักให้กับหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของตัวละคร Thor ครับ เราอาจจะใจชื้นก็เป็นได้ครับที่เราจะได้เห็นตัวละคร Thor ปรากฏใน เอ็ม ซี ยู ต่อๆไปนะครับ แต่คริสแฮมเวิร์ธเองเนี่ยนักแสดงที่เป็น Thor เนี่ยก็แอบมาปั่นครับว่าอาจจะได้เห็นเขาเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของ เอ็ม ซี ยู ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับผู้กำกับอย่างไทก้าวาติติครับ ที่บอกว่าตัวละคร Thor นั้นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาคใหม่ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เรื่องราวในหนังอาจจะทำให้ Thor นั้นได้พัก แล้วค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมมองว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยยังมีอะไรให้เราได้เล่นอีกมากมายเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับแก๊ง Guardians of the Galaxy เนี่ยก็มาร่วมสร้างสีสันให้กับหนังเรื่องนี้ เพื่อที่จะปูทางไปยังหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy Volume ทรี ที่เราจะได้ชมกันในอนาคตครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชม Guardians of the Galaxy Volume ทรี เนี่ย ก็จะมี Guardians of the Galaxy Holiday Special นะครับ ที่เราจะได้ชมทาง Disney Plus ที่ผู้กำกับบอกว่าจะมีการแนะนำตัวละครที่ยิ่งใหญ่มากๆ ปรากฏในหนังสั้นเรื่องนี้ ที่มีความยาวประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมติดตาม Guardians of the Galaxy Holiday Special ครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือตัวร้ายครับ ตัวร้ายของหนังเรื่องนี้อย่าง Gorr the God Butcher เนี่ยถือได้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มาที่ไปของเขาให้ต่างจาก comic นะครับ แต่เขาก็ยังเป็นนักสังหารเทพเจ้าอยู่เหมือนเดิมครับ แน่นอนนะครับ หลายคนคาดหวังให้หนังเรื่องนี้เนี่ยออกมาเป็นในแนวที่อาจจะเหมือนกับ Thor Ragnarok นะครับ แต่ถ้าผมมองว่าถ้า mood and tone มันจะเหมือนกันขนาดนั้นเนี่ย ผมว่าหนังไม่สนุกแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นผู้กำกับก็บอกเองนะครับว่าอย่าคาดหวังให้หนังเรื่องนี้เหมือนกับ Thor Ragnarok ครับ เพราะว่าหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นั้น มีการผสมผสานแนวต่างๆ เข้ามาให้เราได้รู้สึกตื่นเต้น และก็แปลกใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวสืบสวน แนวสยองขวัญ หรือ romantic comedy เนี่ยก็มีครบในหนังเรื่องนี้ทั้งหมดครับ สิ่งที่ผมพูดมานั้นเนี่ยเป็นคำพูดจากเจนนิเฟอร์ เคทินโรบินสันนะครับ นักเขียนบทให้กับหนังเรื่อง Thor Love and Thunder นั่นเองครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ในตัวอย่างใหม่ล่าสุดของ Thor Love and Thunder ที่ปล่อยออกมาเนี่ย เราจะเห็นรูปลักษณ์ของเมือง Olympus ครับ แน่นอนครับ เดิมทีเราเข้าใจว่าเมืองนี้คือเมือง Olympus ถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยรูปลักษณ์นี้เหมือนกับเมืองหนึ่งใน comic ที่ชื่อว่า Omnipotence City ครับ พูดง่ายๆก็เป็นสภาของเทพนั่นเองครับ ภายในจะมีวิหารที่ชื่อว่าวิหารเพนทีออน โดยใน comic Thor The God of Thunder ตอนที่ สาม นั้นระบุว่าเมืองนี้สร้างขึ้นเมื่อ สิบสองพัน ล้านปีก่อนนะครับ หลังเกิดสงครามมหาเทพครั้งแรกใน comic ครับ แต่ในขณะที่ comic Mighty Thor Volume สาม ตอนที่ สิบสอง เนี่ย เปลี่ยนไปเป็น สี่พัน ล้านปีก่อนครับ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนไม่ให้มันนานเกินไปนั่นเองนะครับ แต่เอาเป็นว่าเมือง Omnipotence City นั้นเหมือนเป็นสภาของเทพเจ้าที่มารวมตัวกันณที่แห่งนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูกันต่อไปในหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ครับว่าเมือง Omnipotence City นั้นจะตีความเหมือนกับใน comic หรือไม่นะครับ หรืออาจเป็นไปได้ว่าเมือง Olympus นั้นเทียบเท่ากับเมือง Omnipotence City ที่ เอ็ม ซี ยู นำเสนอออกมานั่นเองครับ สำหรับภาพโปรโมทที่ปล่อยออกมาจากนิตยสาร Total Film นั้นเนี่ยก็มีด้วยกัน สาม ภาพนะครับ ภาพแรกเนี่ยเราจะเห็น Star-Lord หรือ Peter Quill รวมถึง Mantis เนี่ยอยู่ต่อหน้า Thor ที่กำลังเข้าฌานอยู่ครับทำให้เรานึกถึงในตัวอย่างที่สองนะครับในฉากแรกเนี่ยที่เราเห็นคนสองคนกำลังขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็มี Thor ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนเขานั้นเนี่ยสองคนนั้นที่กำลังไปหา Thor นั้นก็น่าจะเป็น Peter Quill แล้วก็แมนทิสนั่นเองครับ สิ่งที่ผมสงสัยนั่นก็คือทำไม Thor ต้องมานั่งเข้าฌานแบบนี้ครับ เขาอาจจะดึงจิตใจบางอย่างที่เคยผิดหวัง เคยสูญเสียเนี่ยกลับเข้ามานะครับ เพราะถ้าให้พูดเนี่ย Thor ก็น่าสงสารเหมือนกันนะ เสียน้องชาย เสียพ่อ เสียแม่ แถมยังพี่สาวมาทำร้ายอีก เสียเมืองเสียดาวบ้านเกิดของตัวเองอีกนะครับ แถมยังมีปมตอน Infinity War ครับที่ไม่ยอมฟันหัวธานอสจนเกิดเรื่องราวต่างๆใน Endgame นะครับ ก็ทำให้เขารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้ผมมองว่า Thor อาจจะปล่อยวางทุกอย่าง ขนาดการเป็นราชาแห่งแอสการ์ดเนี่ยก็ยังให้วาคิรีปกครองแทนครับ เพื่อที่จะไปค้นพบตัวเองไปหาอะไรใหม่ๆ ให้กับชีวิตของเขาครับ แต่จากตัวอย่างเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่า Thor เนี่ยอาจจะเข้าฌานได้ไม่นานครับ เรื่องราวต่างๆ อาจจะต้องเกิดขึ้น และเขาเองก็จะต้องกลับมาเพื่อต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ สำหรับ สอง ภาพต่อมาเนี่ยก็เป็นภาพเดี่ยวของ Thor และก็ Jane Foster ครับ ซึ่งภาพของ Jane Foster เนี่ยเราจะเห็นเธอเกือบเต็มตัวเลยครับ เห็นสัดส่วนของกล้ามแขน ดูเท่ไปอีกแบบนะฮะ เรียกว่าเป็นผู้หญิงเท่เลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าใครติดตามข่าวนะครับในเดือนก่อนเนี่ยรายการ Daily Dose ของคุณปลื้มเนี่ย ถ้าใครดูช่อง Voice ที วี ก็จะทราบครับว่า คุณปลื้มอาจจะไม่พอใจ การที่ Thor นั้นเป็นผู้หญิง เอวบางร่างน้อยอะไรต่างๆตามที่เขาพูดนะครับ
นาตาลีพอร์ตแมนซึ่งเป็นดาราผู้หญิง มาเป็น Thor ไม่ได้ Thor มันคือเทพเจ้าซึ่งเป็นเพศชาย มันเป็น male god Thor ต้องเป็น male god เท่านั้น
แต่ผมมองว่าแกอาจจะยึดตามตำนานนอร์สแล้วก็ไม่ได้ศึกษา comic อย่างจริงจังครับ เพราะใน comic เนี่ย Jane Foster ก็เป็น Mighty Thor ตามเรื่องราวที่เราจะได้ชมกันในหนังต่อจากนี้แหละครับ ดังนั้นเนี่ยมาเวลจะเอาใครมาเป็นนักแสดงหรือเป็นตัวละครตัวไหนเนี่ยเขาต้องศึกษาเขาต้องทำ research มาแล้วล่ะครับว่าควรจะออกมาในรูปแบบไหน เพื่อให้แฟนๆนั้นต่างถูกใจมากที่สุดนะครับ ผมเองเนี่ยไม่อยากให้คิดในเชิง stereotype ฮะหรือคิดในเชิงที่เราเคยเจอมา หรือสิ่งที่เป็นมุมมองของเราครับ เพราะว่าการคิดแบบนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แคบมากครับ การปูทางเรื่องราวตัวละครเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้ปูทางแค่หนังเรื่อง สอง เรื่องครับ ห้าหก เรื่องหรืออาจจะปูทางมาเป็น สิบ ปีด้วยซ้ำนะครับ อย่างตัวละครวานด้าเนี่ยกว่าเธอจะมาเป็นตัวแม่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ตามที่หลายคนชื่นชอบในปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ปรับเปลี่ยนอะไรมาหลายรูปแบบมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมไม่มายครับว่าใครจะมารับบทอะไร ส่วนอีกรูปหนึ่งครับคือรูปของ Thor สวมเสื้อกล้ามที่มีสัญลักษณ์นายแรมปรากฏอยู่เนี่ยนะครับดูแล rockstar มากๆครับดูแล้วแบบโอ้โหเท่มากๆนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนต่างรู้ดีครับว่าตัวอย่างของ เอ็ม ซี ยู นั้นเนี่ยมันไม่ได้มาแบบจริงๆจังๆนะฮะมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ครับเพราะว่าถ้าเปิดเผยแล้วเนี่ยเรื่องราวของหนังอาจจะเป็นการ spoil ไปเลยก็ได้นะครับสังเกตจากหลายๆฉากเนี่ยความ balance ของตำแหน่งนักแสดงที่ยืนเนี่ยเรียกได้ว่าเราต่างเดาได้ว่าต้องมีตัวละครสำคัญบางตัวที่อาจจะมาเซอร์ไพรส์กับเราในหนังเรื่องนี้ปรากฏอยู่ในตำแหน่งนั้นก็เป็นได้นะครับหลายคนคาดหวังกับเบต้าเรบิลครับว่าเขาจะมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครที่ confirm แล้วก็เป็นข่าวลือครับซึ่งตัวละครที่เราจะได้เห็นอย่างแน่นอนนั่นก็คือ Thor ที่แสดงโดยคริสแฮมเวิร์ธ Jane Foster กับ Mighty Thor นะครับที่แสดงโดยนาตาลีพอร์ตแมนเทซ่าทอมสันครับกับวอลคิรี ราชาแห่ง New Asgard ครับคริสเตียนเบลครับกับบทบาท Gorr The God Butcher วายร้ายผู้สังหารเทพเจ้านะครับไทก้าวาติติครับเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวละคร Korg เพื่อนซี้อีกคนหนึ่งของ Thor นั่นเองครับตัวละครมีครับที่แสดงโดยสตีเวนเมอร์ด็อกนั่นเองครับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของ Thor ครับรวมถึงเหล่าแก๊ง Guardian นะครับอย่างคริสแพทที่รับบทเป็นสตาร์ลอร์ดหรือ Peter Quill ตัวละครแดร็กซ์นะครับจากเดฟบาทิสตานั่นเองครับแบรดลีย์คูเปอร์นะครับที่พากย์เสียงเป็นร็อกเก็ตแรคคูนครับรวมถึงวินดีเซลครับกับการมาพากย์เสียงตัวละครกรูทพอมเครเมนชีฟนะครับที่เธอรับบทเป็นเมนทิสนั่นเองคาเรนกิลแลนครับกับบทบาทเนบิวล่านะครับได้ข่าวว่าเธอนั้นเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆใน Guardians of the Galaxy ภาค สาม ด้วยครับและแน่นอนนะครับ Sean Gunn กับบทบาท Kraglin ครับที่มารับบทเป็นหัวหน้าทีม Ravengers แทนยอนดูที่เสียชีวิตไปใน Guardians of the Galaxy ภาค สอง ครับตัวละครต่อมานะครับซุดครับที่รับบทโดยรัสเซลโคลครับรวมถึงร่างอวตารของเทพี Bast นะครับที่แสดงโดยนักแสดงอย่างอาโคเซียซาเบตนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Wakanda Forever หรือ Black Panther ภาค สอง ด้วยนะครับรวมถึงตัวละครที่แบบอยู่ในโปสเตอร์แบบน่ารักมากๆครับแพะวิเศษสองตัวของ Thor นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับในฉากกองถ่ายของหนังเรื่องนี้เนี่ยเราได้เห็นลุคแฮมเวิร์ธครับน้องชายของคริสแฮมเวิร์ธมาแสดงเป็นตัวละครเลียนแบบ Thor นะครับอาจจะมีละครเวทีสั้นๆให้เราได้แบบดูกันเหมือนใน Thor Ragnarok ครับซึ่งก็ตามมาด้วยแมตต์เดมอนครับเขาก็มาแสดงเป็นตัวละครโลกิและก็มาริสาแมคคานทีนะครับแสดงเป็นเฮล่าในละครเวทีเหมือนกันครับรวมถึงแซมเนลนะครับแสดงเป็นโอดินในละครเวทีเช่นเดียวกันนะครับและก็ที่ขาดไม่ได้ครับข่าวยืนยันมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าเจมี่อเล็กซานเดอร์นั้นจะมารับบทเป็นเลดี้ซิปนั่นเองครับต่อมาครับก็เป็นนักแสดงที่ยังไม่ confirm นะครับเป็นเพียงแค่ข่าวลือนั่นก็คือเจฟ โกลบลูมนั่นเองนะครับที่มีข่าวหนาหูว่าตัวละคร The Grandmaster ที่เขารับบทนั้นจะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้ครับรวมถึงปีเตอร์ดริงเกรจครับล่าสุดใน Avengers Infinity War เนี่ยเขาก็รับบทเป็น อี ทรี นะครับยักษ์แคระที่สร้างขวาน Stormbreaker ให้กับ Thor นั่นเองครับและข่าวลือที่หนาหูมาอีกเช่นกันนะครับมีบางคนบอกว่าเราจะได้เห็นกัปตันมาเวลปรากฏในหนังเรื่องนี้ด้วยครับที่รับบทโดยบรีลาสันนั่นเองครับนอกจากนี้ครับข่าวลือก็มีนักแสดงลีน่าเฮดดี้ครับที่เธอนั้นก็จะมาปรากฏตัวในหนังเรื่องนี้แล้วก็เป็นตัวละครลึกลับที่ยังไม่เปิดเผยนะครับรวมถึงที่ขาดไม่ได้ครับหนังเรื่อง Thor เนี่ยไม่มีทอมฮิดเดิลตันมาปรากฏเป็นโลกิก็รู้สึกแปลกๆยังไงอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวลือมาว่าเราจะได้เห็นโลกิปรากฏตัวใน Thor Love and Thunder ด้วยเช่นกันครับรวมถึงตัวละคร Gamora ด้วยนะครับเธออาจจะมาปรากฏตัวเพื่อเป็นตัวเชื่อมต่อไปยังหนัง The Guardians of the Galaxy Volume ทรี ครับ ซึ่ง Gamora ก็แสดงโดยโซอีซาลดาน่านั่นเองครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ ตัวละครเบต้าเรย์บิลที่แฟนๆเรียกร้องมาเหลือเกินนะครับว่าเมื่อไหร่ตัวละครตัวนี้จะมาปรากฏในหนังเรื่อง Thor สักทีครับ เอาเป็นว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่เราจะได้เห็นตัวละครตัวนี้ปรากฏมาจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ สอง อาทิตย์กว่าครับที่เราจะได้ชมหนังเรื่อง Thor Love and Thunder ซึ่งในบ้านเราก็จะฉายในวันที่ หก กรกฎาคม ส่วนอเมริกาฉายวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับ Thor Love and Thunder สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคระพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ